กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วย อยู่กับผมกายหงิด Channel ไม่ใช่แล้ว วันนี้เราจะเอากระบองเหล็กของเรานะครับ ไป หนึ่ง vs หก มาดูว่าจะไหวหรือเปล่า โอเคนะผมก็ได้จัดทีมแบบนี้สายอาวุธ หก ตัวนะฮะเพราะผมใช้ rune ไล่โจมตีสายอาวุธก็เลยจัดมาเต็มๆ ขั้นตอนแรกผมจะลองให้กระบองเหล็กเป็น หนึ่งหก โดยที่ไม่ใช้ ulti เพราะว่ามันมีไล่ ulti อยู่แล้วนะ มาดูว่าจะไหวหรือเปล่าไปดูกันเลย let's go ผมสู้กับคนพลังล้านหก
ต้ม ไปให้แล้ว
ผมอัดคลิปเสร็จผมว่าจะนอนต่อเลยนะ เพราะว่าถึงเวลานอนละ
คนซื่อ
ผมจะไม่ ulti นะสำหรับกระบองเหล็กตัวอื่น ulti ไป แต่กระบองเหล็กเราไม่ฮะ โป้งไฟแตกฮะอะตอมิกไล่ ulti ไปหนึ่งรอบ
ที่สองนาที
กระบองเหล็กผมไล่ ulti ไปโอ้โหนี่ไล่ ulti โคตรแรงจะฟื้นมาไล่อีกทีนึงก็ล่วงไปหนึ่งกระบองตีธรรมดาไปฮะ จังหวะนี้อะตอมิกไล่ฟันฮะ ยังไงต่อเออกระบองเหล็กผมลงไปนอนแล้ว แล้วก็ฟื้นขึ้นมาแล้วก็ฟันไปหนึ่งดอกฮะแมทแกตลิงล่วงไปเลยฮะ จังหวะนี้ซอมบี้แมนเข้ามาสามารถแค้นหนึ่งทีฮะ แล้วจังหวะนี้ยังไงต่อแทงเขาต่อยมาหนึ่งหมัด
เฮ็ดงาน หยุดอีกเทื่อพุ่นแหล้ว สองสาม
ตายรอบที่สองแล้ว รอบสุดท้ายของกระบองเหล็กผมกำลังมา กระบองเหล็กผมไล่ตีไป เอื้อ แตก มามาเราดูรอบนี้กระบองเหล็กผมขอใช้ ulti หน่อยแล้วกันนะ มาดูว่า จะตึงหรือเปล่าใช้ ulti แค่รอบเดียวแล้วกัน เดี๋ยวแม่งโหดเกิน มาจังหวะนี้ รอบนี้พี่ขอใช้ ulti นะไอ้น้อง แปะ ตาม step เดิมฮะจังหวะนี้ บทขยี้ไว้แล้วกระบองเหล็กไล่ตีไปสองแสน
ต่างว่าเนาะ
แล้วก็ลุกขึ้นมาปั่นซุยริวอีกรอบนึงล่วงตามสูตรเดิมแล้วกระบองเหล็กผม ulti ฮะรอบนี้ ว้าว
มะเร็ง
ว้าว เข้ามาดิครับ แทงท็อปโอบลัสมาหนึ่งทีฮะแล้วกระบองเหล็ก ฟาดไปก่อนลูกไฟไม่พอ แล้วก็ไล่ ulti ไปอืมสี่แสน
เป็นมะเร็งลำไส้
มาดิฮะ ได้ทั้งวัน ได้ทั้งวันหมดไป
ตดออกก็ยังเหม็น
ปุ๊บ
ไส้มันเน่า
เรียบร้อยฮะ อย่าให้พี่กระบองผมได้ออก ulti ฮะไม่งั้นทีมหายเกลี้ยง โอเคก็จบแล้วสำหรับการรีวิวกระบองเหล็กนะฮะ
อันนั้นข้อยขี้บ่ออก
โคตรโหดเลยนะครับหนึ่งหกยังไหวฮะ กระบองเหล็กผมก็พลังประมาณ สามแสนนะฮะ damage หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น damage นะฮะ ดูฝั่งตรงข้ามกัน ตัวสุดของเขาก็คือ เอส เอส อาร์ บวกแฟตประกายแสง พลังอยู่ที่เยอะกว่าผมนะ สี่แสน damage ก็เยอะกว่าผมนะแสนสี่ หนึ่งแสนสี่หมื่น
สร้างว่ามัน
แต่ว่าแพ้ผมนะครับ
ลามไปฮอด
พอดีผมมันตึงเกินแต่ในกระบองเหล็กกายยินดีมันตึงจริงๆอะโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
鬼でも竜。